คุณกำลังฟังกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงทหารอากาศต่อไปขอเชิญรับฟังรายการฟ้าใสบายสิริวัลโดยปุ้มสิริวัลนพรัตน์
เรายังอยู่กันต่อกับรายการฟ้าใสบายสิริวัลในช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ว้าวมากๆ เพราะว่าถ้าใครดูทาง YouTube Facebook ก็จะพบว่าเรามีสาวสวยมาเยือนรายการเราอีกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ หน้าตาดีแล้วก็เธอทั้ง smart ทั้ง beautiful เลยค่ะ คนนี้ไม่ใช่ใครเป็นใครเลย เฟรนช์ฟราย เวลาพูดถึงเฟรนช์ฟรายเราอาจจะนึกถึงมันทอดตามตามร้านไก่ย่างหรือไก่ทอดก็ตาม แต่อันนี้เป็นอดีตนางงามเวทีไหน
อ่า
ไปถามเจ้าตัวเล็กเลยดีกว่า สวัสดีค่ะเฟรนช์ฟราย
สวัสดีค่ะพี่ปุ้มสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้ต้องบอกก่อนว่าขออนุญาตมาสัมภาษณ์นอกสถานที่ค่ะเพราะว่าเฟรนช์ฟรายมีธุระด่วนไปต่างจังหวัดก็เลยอยากจะอนุญาต <laughs> ขออนุญาตสัมภาษณ์ที่สนามบินนะคะแต่ว่าหวังว่าคงไม่ว่ากันนะคะโอเค
อ่า
ค่ะ
เฟรนช์ฟรายแนะนำตัวเองนิดนึงชื่อนามสกุลแล้วก็
เอ่อ ได้ค่ะ
ตำแหน่งที่เคยได้บนเวทีนางงาม
ค่ะเฟรนช์ฟรายรีนะคะอัจฉริยวัฒนกุลนะคะตำแหน่ง Miss Thailand World สองพันสิบห้า ค่ะย้อนกลับไปประมาณหกปีที่แล้วเวลาผ่านไปไวมากเลยค่ะพี่ปุ้ม
อืม
อืม
เนาะไม่น่าเชื่อเลยหกปีแล้ว แต่ความสวยงามทำไมกลับเพิ่มขึ้นล่ะ
ใช่ <laughs> ดูแลตัวเองมากค่ะพี่ปุ้ม <laughs> พอพอโตมาเราก็จะมีวิธีในการดูแลตัวเองใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาแล้วก็เอ่อใครหลายๆคนที่เคยติดตามมานอกจากบทบาทของนางงามแล้วนะคะเฟรนช์ฟรายก็ยังเป็นพิธีกรเป็นพิธีกรรายการสอนภาษาจีนด้วยนะคะทางช่องสามก่อนหน้านี้ใช่โต๊ะจีน
โต๊ะจีน นะ
Around the World ค่ะพี่ปุ้มนอกจากนี้ก็ทำพิธีกรมาเรื่อยๆแล้วก็กับบทบาทใหม่ล่าสุดณตอนนี้เลยนะคะก็คือเป็นผู้ประกาศข่าวค่ะจากช่อง
อื ม
Mono ยี่สิบเก้าอ่านข่าวเจ็ดวันยาวๆเลยค่ะถ้าเกิดใครที่ยังจำเสียงกันได้นะคะถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยก็จะเป็นรายการ
อืม อืม
Good Morning Thailand ข่าวเช้า Good Morning Thailand ค่ะหกโมงเช้าถึงเกือบเกือบแปดโมงแล้วก็ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะเป็นช่วงเย็นค่ะเรื่องเด่นประเด็นดังค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ท้าทายมากๆค่ะพี่ปุ้ม
เราจะ เป็นคนที่ชอบความท้าทายไหมโดยส่วนตัว
เออชอบค่ะชอบค่ะเป็นคนที่ชอบความท้าทายแล้วก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เข้ามาอย่างนี้ดีกว่าค่ะพี่ปุ้มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลาค่ะ
<laughs> เป็นไงล่ะอ่า แค่ประโยคที่น้องพูดถึงก็ทำให้เราเห็นตัวตนเลยว่าพี่ปุ้มดีใจมากๆเลยที่เป็นฝ่ายสละเวลามาแบ่งปันมุมมองวิธีคิดแล้วก็ความรู้แล้วก็อาชีพที่ทำอยู่จบอะไรมาคะขอโทษ
อ๋อได้เลยค่ะเป็นไฟจบจากคณะจีนศึกษาค่ะวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็นอกจากนี้ไปแลกเปลี่ยนที่มหาลัยปักกิ่ง Peking University หนึ่งเทอมก็ประมาณห้าเดือนค่ะแล้วก็ถ้าเกิดถามย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นเนี่ยเริ่มเรียนจีนที่ไหนเป็นไปเรียนที่มปลายเอ่อมงฟอร์ตวิทยาลัยนะคะหลังจากนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ส่งให้ไปเรียนจีนทุกๆซัมเมอร์ซึ่งก็เลยทำให้ตอนนี้กลายเป็นไม่หมวยก็พูดภาษาจีนได้ค่ะพี่ปุ้มส่วนปริญญาโทค่ะพี่ปุ้มเป็นไฟเรียนจบจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
อืม โอ้ต้องเรียกว่าครบรสจริงๆ แล้วคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์มาก เพราะว่าไม่ไม่มากนักนะที่คุณพ่อคุณแม่จะส่งเสริมลูกเรียนภาษาจีน ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ แล้วรักไหมภาษาจีนที่เรียนเนี่ย
ไฟชอบมากค่ะ จริงๆแล้วเป็น love at first sight สำหรับเฟรนช์ฟรายนะคะ เพราะว่า โดยส่วนตัวแล้วเฟรนช์ฟรายเป็นเจ้าหนูจำไมมักจะสงสัยตลอดเวลาทำไมอะไรยังไงเกิดขึ้น พอเรามาเรียนภาษาจีนปั๊บเนี่ยทุกอย่างมีคำตอบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการออกเสียงรวมทั้งตัวเขียนภาษาจีน
ค่ะ
แล้วพอเราเรียนไปเรื่อยๆเราอินกับเรื่องวัฒนธรรมภาษาแล้วก็คน
อือฮึ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แหละ way ของเราทางของเรา จากตอนแรกตั้งใจว่าอยากเป็นคุณหมออยากเป็นหมอทำงานในโรงพยาบาล พอเราได้ทดลองไปเข้าค่ายหรือว่าลองไป take course ที่ปูพื้นฐานสำหรับแพทย์อย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกอุ้ยไม่ใช่ทางเราเลยอะพี่ปุ้ม คือ ไม่ใช่เลยอะรู้เลยไม่ใช่ก็เลยเออตัดสินใจลองไปเรียนภาษาต่างประเทศภาษาแรกที่เรียนคือญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเรียนมาสามปีก็ยังรู้สึกแบบ ยังจำอะไรไม่ได้เลยแปลกมาก พอหลังจากนั้นคุณแม่ก็เลยบอกว่างั้นลองเรียนภาษาจีนไหมเพราะว่าพี่กับน้องอะเคยเคยเรียนแล้วอยากให้เฟรนช์ฟรายลองเรียนดูพอเฟรนช์ฟรายไปเรียนปั๊บโอ้โห
ค่ะ อือฮึ
love at first sight ค่ะ เรียนแล้วมีความสุขสนุกมากๆแล้วทุกๆอย่างที่เราสงสัยมีคำตอบให้เราหมดเลย
ทุกอย่างที่เราสงสัยมีคำตอบให้เราหมด
ค่ะ
อันนี้ดีเนาะเป็นวิธีคิดสำหรับน้องๆที่อาจจะอยู่ในวัยที่กำลังเรียนอยู่ แล้วก็ใช้วิธีคิดของเฟรนช์ฟรายไปปรับใช้ก็ได้ หรือน้องๆที่ทำงานแล้ว เพราะเฟรนช์ฟรายได้ทำหลายหลากงานมาก แรกๆก่อนประกวดนางงามทำอะไรคะตอนนั้น
อ่าเฟรนช์ฟรายประกวดนางงามในช่วงเปลี่ยนผ่านของชีวิตหมายความว่าเฟรนช์ฟรายจบปริญญาตรีพอดีเราช่วงนั้นกำลังที่จะ หางานแต่ว่าจริงๆตอนนั้นน่ะเฟรนช์ฟรายเป็นพิธีกรมามาอยู่แล้วค่ะพี่ปุ้มตั้งแต่ตอนตอนปีสองปีสามก็ไป cast ตามความฝันของเราเพราะเรารู้ตัวว่าเราชอบงานด้านพิธีกรเกี่ยวกับผู้ประกาศข่าวมาตลอด ทุกครั้งเวลามีการประกวดเราก็จะไปไปสมัครไปเป็นผู้เข้าแข่งขันไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ถือว่าเป็นมือใหม่ในวงการทีนี้พอเราสั่งสมประสบการณ์มาเรื่อยๆค่ะก็ทำให้เราตัดสินใจโอเควันนี้แหละฉันจะลองไปประกวดนางงามซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่วางไว้สำหรับการที่จะเข้ามาทำงานในวงการวงการบันเทิงด้วยฐานะเป็นพิธีกรหรือผู้ประกาศข่าวแต่ว่าเกิดจากการที่เพื่อนคนหนึ่งเขาชักชวน เขาก็มองว่าเอ้ยลองดูสิลองดูไหมซึ่งตอนแรกเฟรนช์ฟรายยังมองว่าอุ้ยการเป็นนางงามอาจจะไม่เหมาะกับเรานะเพราะว่าย้อนกลับไปนะตอนนั้นค่านิยมของความสวยค่ะที่เกิดขึ้นเนี่ยคือผู้หญิงจะต้องสูงโปร่งจะต้องขาวจะต้อง
เออ ค่ะ อืม
เอ่อหุ่นดีแต่เฟรนช์ฟรายกลับตรงกันข้าม
เฮ้ย คุณก็มีดีคะ คุณก็มีนะครบนะ <chuckles>
แต่อาจอาจจะยังไม่สอดคล้องกับค่านิยมนะตอนนั้นค่ะก็เลยทำให้เราเกิดคำถามว่าเราเหมาะกับตรงนี้จริงๆหรอเราก็ปฏิเสธเพื่อนไปหลังจากนั้นผ่านมาประมาณชั่วโมงนึงเองค่ะพี่ปุ้มเพื่อนก็โทรมาบอกว่าไปสิไปนะแล้วก็หาทางที่ล่อใจเราไปให้ได้ด้วยการที่บอกว่าเวทีนี้หากได้ผู้ชนะเขาจะให้ไปที่จีนไปที่ซานย่าซึ่งเป็นเมืองที่เราอยากไปอยู่แล้วค่ะพี่ปุ้มเนี่ยแหละค่ะ
อ่า
that's the point ตัดสินใจแบบง่ายมากเลยค่ะไม่ต้อง convince อะไรเยอะเลยตัดสินใจไปเลย
อืม ไปเพราะประสอดคล้องกับความรู้สึกความรักที่เป็น at first sight คือรักภาษาจีน
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นไม่ได้มองด้วยซ้ำว่าประเทศจีนจะกลายมาเป็นประเทศมหาอำนาจและมีบทบาทมากขนาดนี้
อืม ค่ะ
เนาะเพราะย้อนไป ห้าหก ปีที่แล้วก็อยู่ก้ำกึ่งแหละ อเมริกาก็ยังเรียกว่าคุ้มครองโลกใบนี้อยู่ ทำเฟรนช์ฟรายต่อเลยเวลาเราก็เอ่อท้าทาย
ค่ะ
แต่วันนี้ไม่เป็นไร ถ้าไม่หมดเดี๋ยวขอต่อเฟรนช์ฟรายตอนวันพรุ่งนี้ เพราะว่าฟ้าใสประจีวันเรามีจันทร์ถึงศุกร์เหมือนกัน
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
เอ่อพอเราเข้าไปสัมผัสเวทีนางงาม ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจ แต่เข้าไปเพราะแรงบันดาลใจอยากไปเอ่อศึกษาหาความรู้ต่อที่ประเทศจีนเมืองที่อยากไป ได้อะไรแล้วคิดว่าแตกต่าง จากที่เราคิดก่อนเข้าประกวดนะ
อืมหลายอย่างเลยค่ะหลายอย่างเลยเอ่อเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนนะคะตอนที่เฟรนช์ฟรายก่อนที่จะเข้าไปเรารู้จักว่าโอเคนางงามคืออะไรภาพณตอนนั้นก็คือผู้หญิงคนนึงขึ้นไปเดินบนเวทีแล้วก็ประกวดว่าใครสวยที่สุดเราเข้าใจแบบนี้แต่พอหลังจากที่เราไปประกวดจริงๆเราพบว่าโอ้โห การประกวดนางงามไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะไม่ใช่เพียงแค่เราต้องแต่งหน้าสวยแต่งตัวสวยดูแลตัวเองไม่ใช่อย่างนั้นแต่ที่มากกว่านั้นคือความอดทนค่ะนอกจากเราจะต้องมีบุคลิกภาพที่ดีแล้วซึ่งทุกอย่างเนี่ยผ่านการฝึกฝนมาแล้วก็ผ่านการที่เราจะต้องวางสเกจ u ลในแต่ละวันว่าเราทำอะไรบ้างตอนที่เราเข้าไปในกองประกวดค่ะพี่ปุ้มซึ่งความท้าทายของเฟรนช์ฟรายก็คือทุกคนที่เข้ามาประกวดมีประสบการณ์ในการประกวด เกี่ยวกับเวทีนางงามมาก่อนหน้านี้แล้วเขาก็จะเข้าใจเลยแล้วเขาก็จะ จะจะเป็นนะคะเรียกอย่างนี้ด้วยถ้าเกิดพูดภาษาให้เข้าใจง่ายคือคือจะเป็น
เขามีประสบการณ์เนาะเขารู้ว่าเออ
ใช่ เขารู้และที่สำคัญก็คือเขามีพี่เลี้ยงด้วยเขาจะมีพี่เลี้ยงที่คอยดูภาพรวมไว้ให้คอยเตรียม
แล้วหนูไม่มีเหรอคะ
หนูไม่มีพี่เลี้ยงค่ะพี่ปุ้ม
ว้าวเก๋มากอ่ะต่อ
คือเป็นไฟก็ก็ไปแบบเรียกว่าหัวเดียวกระเทียมลีบเลยดีกว่าพอครั้งแรกที่เข้าไปก็ ผู้เข้าประกวดทั้งหมดจากทั่วประเทศมีอยู่ประมาณสามร้อยคนจากรอบแรกนะคะแล้วเขาก็ค่อยๆคัดไปทีละรอบรอบสัมภาษณ์แล้วก็รอบ finalist คือรอบสุดท้ายที่จะนำไปกักตัวแล้วก็ทำกิจกรรมมีการเดินสายอย่างที่คุณผู้ชมได้เคยเห็นไปซึ่งในรอบนี้แฟนก็มองว่าโอ้โหถ้าชีวิตเราเนี่ยได้เข้าแค่รอบสุดท้ายแล้วก็มองว่าโอ้โหนี่เป็นโอกาสที่ดีแล้วนะมันคือประสบการณ์ตอนนั้นคิดอย่างนี้จริงๆแล้วก็ไม่กล้าคิดเลยว่าเฮ้ยเราจะเป็นผู้ท้าชิงมงกุฎต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ต่างจากคนอื่นที่เขามองว่าฉันฉันอาจจะต้องได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาชัดเจนในเป้าหมายถูกต้องไหมคะ
ค่ะ อ่าอิสมาร์ทนะ
แต่ว่าเรา ใช่แต่ว่าเรามาเพื่อเพื่อเพื่อประสบการณ์เป้าหมายเราคืออยากไปจีนแค่นั้นเลยพี่ปุ้ม
อืม
หลังจากนั้นที่ประกาศขึ้นมาบอกว่า
อืม
เฟรนช์ฟรายติดเข้ารอบสามสิบคนสุดท้ายโอ้โหตอนนั้นก็ยังรู้สึกตกใจอยู่นะคะแล้วก็คำถามที่เกิดขึ้นระหว่างนั้นคือจะบอกที่บ้านยังไงดี <laughs> เพราะว่า
อ๋อแสดงว่าเข้าประกวดโดยไม่ได้บอกที่บ้าน
เออจริงๆใช่ใช่เป็นไปเป็นไปคิดว่าตัวเองอะไม่น่าจะเข้ารอบลึกค่ะพี่ปุ้มทีนี้เนี่ยก็ก็โทรไปบอกที่บ้านคือก็มีทั้งฝั่งที่มองว่าอุ้ยคือด้วยความที่บ้านของเป็นไฟ
อ๋อ
เอ่อ บางบางคุณอาอะไรเงี้ยเขาจะ conservative นิดหนึ่งเขาก็จะไม่อยากให้มาประกวดแต่ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็จะมองว่า
อืม อืม
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ลองอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกหนูก็กลัวเหมือนกันว่าเฮ้จะทำได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะสุดท้ายก็ตัดสินใจอ้าวลองสินี่มันประสบการณ์ครั้งใหม่ในชีวิตของเราเลยนะก็เลยตัดสินใจลอง
อืม <chuckles>
ทีนี้ค่ะพี่ปุ้มพอเข้าไปแล้วเนี่ยความท้าทายเหมือนที่บอกว่าเฟรนช์ฟรายไม่ได้มีองค์ประกอบเหมือนคนอื่นที่เขามีประสบการณ์อยู่แล้วมีพี่เลี้ยงที่คอยดูภาพรวมให้เฟรนช์ฟรายต้องมานั่งวางแผนเองทุกอย่างว่าหลังจากเนี้ยในช่วงเวลาหนึ่งเดือนในการเก็บตัวค่ะเราต้องทำยังไงบ้าง พอหลังจากกองประกวดเขาก็เรียกประชุมมันเป็น rehearsal day เรียกอ๋อขออภัยค่ะเป็น orientation day เราก็เข้าไปปฐมนิเทศของนางงามเขามีปฐมนิเทศด้วยนะคะว่าแต่ละกฎระเบียบต้องทำอะไรบ้างเราต้องทำยังไงบ้างทีนี้พอตารางเขาออกมาให้เราเห็นละตั้งแต่ day one ถึงวันสุดท้ายเราจะทำกิจกรรมที่ไหนบ้างสิ่งนี้แหละค่ะเฟรนช์ฟรายก็เริ่มทำการบ้านแหละเริ่มต้นด้วยการข้อมูลทุกสถานที่เริ่มต้นด้วยการตีโจทย์ก่อนว่าณเวลานั้นเขาต้องการคนแบบไหน
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยค่ะพี่ปุ้มแล้วก็เตรียมชุดเลยตั้งแต่วันนั้นว่าวันนี้เราจะใส่สีอะไรจะใส่ชุดไหนรองเท้าแบบไหนเครื่องประดับยังไงคือคิดทุกกระบวนการค่ะคือช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนในการประกวดเนี่ยเหมือน
อืม ค่ะ ค่ะ
สมองเราทำงานตลอดเวลาแม้แต่ฝันนะคะพี่ปุ้มเรายังฝันถึงวันพรุ่งนี้เลยอะว่าภาพที่เกิดขึ้นมันจะคืออะไรบ้าง
อืม
เนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่ง
ไม่น่าเชื่อเนาะถ้าไม่ได้คุยกับเฟรนช์ฟรายแล้วพี่ฟรายไม่บอกว่าเวลาก่อนที่เราจะทำอะไรก็ตามในแต่ละเรื่องเนี่ยเราอาจจะมองภาพกิจกรรมนั้นเอ่ออาชีพนั้นๆหรือธุรกิจนั้นๆอีกแบบหนึ่งแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมและทำจริงจังเราจะเห็นรายละเอียดแล้วเห็นภาพชัดๆไวๆง่ายๆเลยแหละว่า
ค่ะ ค่ะ
ทุกเรื่องที่ประสบความสำเร็จ ต้องมีปัจจัยหลายๆอย่างเข้ามาผสม
ถูกต้องถูกต้องค่ะพี่ปุ้มใช่เลยแล้วก็ที่อีกอย่างหนึ่งเฟรนช์ฟรายมองว่าหนึ่งจุดแข็งของเราคืออันนี้คือหนึ่งใน method วิธีคิดของเราด้วยนะคะว่าเราจะจะจะวิเคราะห์ตัวเรากับคู่คู่แข่งยังไงดีอันนี้ขออนุญาตเรียกเป็นคู่แข่งเราจะเห็นภาพชัดแล้วก็เริ่มมีการทำ
อ๋อ นะ
SWOT analysis ค่ะพี่ปุ้ม
ประกวดนางงามต้องใช้สวอตด้วยว้าวว้าวว้าว
จุดแข็งจุดอ่อน หนูจะมีสมุดเล่มนึงเลยค่ะเอามาวิเคราะห์เลยว่าแบบคนนี้เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างเราอยู่ตอนนี้เราอยู่แรงค์ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือด้วยนิสัยส่วนตัวคือ เป็นคนไม่ได้ย่อท้ออยู่แล้วแล้วก็ต้องการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆซึ่งพอเราตัดสินใจเข้าไปแล้วค่ะทุกครั้งที่เวลาเฟรนช์ฟรายมีโอกาสได้ทำอะไรแล้วเนี่ยคือจะทำเต็มที่แล้วก็ไปให้สุดพอเรามา วิเคราะห์แล้วเนี่ยจุดเด่นของเราก็คือหนึ่งเราได้ภาษาจีนเราเป้าหมายปีนั้นก็คือเขาต้องการหาตัวแทนเพื่อที่จะไปประกวดที่ประเทศจีนใช่ไหมคะ
เออสอดคล้องเนาะ
ใช่อันนี้อันนี้คือเป็นจุดเด่นอีกอันนึงก็คือเรื่องของการพูดค่ะอย่างที่เฟรนช์ฟรายเรียนพี่ปุ้มไปแล้วก็คุณผู้ฟังไปนะคะว่าเฟรนช์ฟราย
เออเออเออ
เอ่อทำงานพิธีกรมาก่อนหน้านี้แล้วเพราะฉะนั้นระหว่างทางเนี่ยค่ะถึงแม้จะประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างในทุกครั้งที่เราไป casting แต่ว่าเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์เราจะพูด ด้วยเบสพื้นฐานที่เราเข้าใจสถานการณ์แล้วเรามีข้อมูลนั้นๆอยู่ทุกครั้งเหมือนที่เฟรนช์ฟรายบอกไปว่าเฟรนช์ฟรายจะทำการบ้านทุกครั้งว่าอ๋อครั้งนี้ไปกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมีอะไรบ้างอ่าประวัติศาสตร์เป็นยังไงถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาสัมภาษณ์กับกับสื่อที่เขามาสัมภาษณ์เนี่ยเขาบีบแป๊บเดียวค่ะเราจะรู้เลยแล้วก็เราจะพูดได้ซึ่งก็จะต่างกับคนอื่นที่พอพอ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
pattern เป็นนางงามนะตอนนั้นนะคะเขาก็จะมองว่าสังคมจะต้องดีคือสำหรับเฟรนช์ฟรายมองว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องตอบคำถามที่ abstract จนคนเข้าไม่ถึงเราคือคนคนหนึ่งเนี่ยแหละที่ใช้แพลตฟอร์มเนี่ยค่ะเป็นกระบอกเสียงเพื่อทำอะไรสักอย่างนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจใช่ค่ะพี่ปุ้มก็เลยมองว่าโอ้เนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ อืม
that's why ก็เลยทำให้เฟรนช์ฟรายมีความมั่นใจมากขึ้นถึงแม้ว่าเราอาจจะ
อืม
อาจจะไม่ได้สอดคล้องกับค่านิยมความต้องการณตอนนั้นในเรื่องของความงาม
ค่ะ
แต่เราเราก็ใช้อย่างอื่นสู้แทนอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ นี่ เยี่ยมเลย เราฟังมาถึงตรงเนี้ย ต้องบอกว่าวันนี้ผู้ฟังฟ้าใสบายสิริวัลเปิดวิธีคิดวิธีมองของการประกวดนางงามเปลี่ยนไปสำหรับบางท่านที่ไม่เคยรู้มาก่อน
ค่ะ
แต่ที่เชื่อว่าหลายๆคนจะอดปลื้มและยิ้มกับสิ่งที่เฟรนช์ฟรายเล่าไม่ได้ว่าไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมเฟรนช์ฟรายถึงสามารถเดินในแต่ละจุดแต่ละจุดได้ตามที่ใจคิด แต่ก็ต้องผ่านอุปสรรคเนาะ ทีนี้พอประกวดนางงามเสร็จได้ตำแหน่งมา
ใช่ค่ะ
แล้วก้าวเข้ามาสู่งานที่เรารัก โดยเฉพาะงานพิธีกร
ค่ะ
ทำอยู่นานไหม
อืมเฟรนช์ฟรายทำมาเรื่อยๆนะคะทำมาทุกปีงานแรกที่ได้รับหลังจากที่ได้ตำแหน่งก็คือพิธีกรรายการโต๊ะจีน Around the World ค่ะเฟรนช์ฟรายทำมาตลอดระยะเวลาที่เซ็นสัญญากับทาง บี ซี Hero แต่ต้องเรียนก่อนว่ารายการโต๊ะจีนเป็นรายการที่สนับสนุนโดย King Power แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งค่ะที่เขาเห็นเราจากการประกวดได้แหละเขาเห็นเราพูดภาษาจีนได้สนใจเรื่องจีนก็เลยเอ่อเรียกมามาทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะซึ่งถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเพราะว่าระหว่างที่เฟรนช์ฟรายเป็นพิธีกรใน King Power เขาก็จะมีงานใหญ่งานหนึ่งซึ่งเปิดตัว Brand Ambassador ระดับโลกก็คือฟ่านปิงปิงแล้ววันนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสที่ได้เข้าไปสัมภาษณ์หนึ่งในนักแสดงที่เราชื่นชอบมากๆแล้วก็ติดตามผลงานมาโดยตลอดคือใครที่เรียนจีนนะคะก็จะรู้ว่าโอ้นี่แหละฟ่านปิงปิงแล้วเราก็
นะสุดยอดแล้วว่าถ้าเธอไม่เจอมรสุมเรื่องภาษีของจีนนะ
ใช่
เราก็ยังเห็นผลงานของฟ่านปิงปิงกันอยู่ อ่ะเล่าต่อค่ะน้องขา
ใช่ค่ะ เออเฟรนช์ฟรายก็เคยหวังไว้เล็กๆจริงๆก็ไม่ได้เล็กค่ะแต่คิดมาในใจตลอดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยฉันจะต้องไปเจอเธอให้ได้ที่ไหนสักที่คิดไว้จริงๆนะพี่ปุ้มคือเฟรนช์ฟรายมองว่ามันไม่ผิดเลยที่เราจะจะมีเป้าหมายใหญ่ๆบางคนเขาอาจจะมองเฮ้ย
โอ้
you crazy no I'm not crazy อย่าลืมว่านักวิทยาศาสตร์หลายๆคนค่ะเขาคิดอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นนะพี่ปุ้มเขาถึงคิดหลอดไฟ
เป็น big dream เนาะเออเออเออ
ได้ ใช่เป็นวิกรีว่าถึงคิดอะไรแบบขึ้นมาทั้งที่เมื่อก่อนทุกคนไม่คิดเลยว่ามันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นอย่างโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยค่ะย้อนกลับไปพี่ปุ้มเราเคยเห็นแต่ในภาพยนตร์ใช่ไหมคะแต่วันนี้มันมีจริงๆนี่แหละ
ค่ะ แล้ว แล้วตอนนี้มันมีล้ำไปเรื่อยๆแล้ว
ใช่ถูกต้องถูกต้องเนี่ยค่ะเป็นไฟก็เลยมองว่าโอ้มันมันมันไม่ผิดเลยแล้วก็พยายามคือระหว่างทางนิดนึงค่ะขอเข้าเรื่องนี้นิดนึง
อืม
เวลาทุกครั้งที่เราเรามีฝันที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนหรือว่าเวลาเราแชร์ให้ใครฟังแล้วเขามองเฮ้ยมันจะได้เหรอ อันนั้นคือหนูไม่ได้เบลมหรือว่าหรือว่ามองว่าเป็นอุปสรรคนะคะต่อชีวิตแต่หนูมองว่า สิ่งที่สำคัญเนี่ยเราต้องเชื่อมั่นในตัวเราแล้วทุกอย่างมันมีทางไปของมันค่ะอย่างเรื่องนี้เหมือนกันการประกวดสำหรับเฟรนช์ฟรายการเป็นผู้ประกาศข่าวการเป็นพิธีกรจากเด็กต่างจังหวัดอ่ะพี่ปุ้มเอาอย่างนี้ดีกว่า ง่ายๆแล้วก็เด็กที่ไม่มีพี่เลี้ยงเลยเตรียมทุกอย่างเองทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะเพียงแค่เราตั้งใจส่วนกลับมาที่ฟ่านปิงปิงนะคะอันนี้ยอมรับเลยว่าเฟรนช์ฟรายติดตามหนังภาพยนตร์เข้ามาตลอดแล้วก็ฝันว่าวันหนึ่งเนี่ยฉันจะต้องเจอเธอเพราะฉันตัดสินใจมาเรียนภาษาจีนแล้วแล้ววันหนึ่ง King Power ติดต่อมาบอกว่าไปสัมภาษณ์ไหมฟ่านปิงปิง
งั้นนั้นไม่รับค่าตัวเลยสิ
อ๋อจริงๆจริงๆก็ก็ไม่รับก็ได้แต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีค่ะขอกราบขอบพระคุณ
<laughs> ค่ะต่อเหตุการณ์ผ่านไปแล้วจริงๆน้องก็ต้องได้รับเพราะน้องไปทำงานอันนี้เราแซวกันเล่นแล้วเป็นไปได้ความรู้สึกยังไงพอเจอคนที่แบบเหมือนทั้งเป็นไอดอลเหมือนทั้งเป็นแบบซูเปอร์สตาร์ในใจเราแล้วเราได้ทำงานกับเขาอะเออ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนไปจุดนี้ขออนุญาตแชร์นิดนึงพี่ปุ้มคือในความมั่นใจในตัวเราเนี่ยมันก็มีความกลัวอยู่นะต้องสารภาพเลยว่าเราไม่คิดว่าโอกาสเนี่ยเวลาที่เราฝันไว้มันจะมาถึงใกล้มาก
โอ้ ค่ะ อื
จนกระทั่งเขาบอกว่าเนี่ยไปสัมภาษณ์ดีฟ่านปิงปิงพูดภาษาจีนได้ใช่ไหมเรายังกลัวอยู่นะคะตอนแรกเราก็อุ้ยไม่มั่นใจหนูไม่มั่นใจค่ะขอปฏิเสธได้ไหมปฏิเสธไปแล้วนะพี่ปุ้ม
ม อืม
แล้วแล้วพอหลังจากนั้นหลังจากนั้นเราก็ตั้งสติใหม่อะทำได้เราทำได้
ค่ะ อืม
ก็เลยตัดสินใจค่ะโทรกลับไปเออพอดีหาคนแทนได้หรือยังคะ <laughs> ขอเปลี่ยนใจมาสัมภาษณ์ได้ไหมอืมพอพอเราตัดสินใจแบบนั้นค่ะพี่ปุ้มเราก็มองว่าโอ้บางทีเราต้องหา challenge ใหม่ๆในชีวิตเราถ้าเรามัวแต่โอ้โหย่ำอยู่กับที่หรือว่ามัวแต่กลัวอะไรเงี้ย
ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่าเดิมเลยนะคะอันนี้คือบทเรียนที่เราได้ได้จากเรื่องนี้พอถามถึงความรู้สึกว่าตอนที่ไปสัมภาษณ์เขาเนี่ยรู้สึกยังไงตื่นเต้นมากพี่ปุ้ม ตื่นเต้นมากๆเพราะว่างานวันนั้นนอกจากเขาจะมีช่วงที่ให้คุณฟ่านปิงปิงค่ะเขาไปไปใน area ที่จัดงานข้างนอกแต่ของเป็นฝ้ายเนี่ยจะคือการสัมภาษณ์แบบห้องปิดแล้วจะมีแต่พี่ๆสื่อมวลชนที่นั่งอยู่ในห้องแล้วเราก็นั่งอยู่ตรงนั้นกับฟ่านปิงปิงณตรงนั้น
ค่ะ
ความรู้สึกแรกเลยนะคะเดินเข้าห้อง คือหน้าเราเนี่ยนิ่งมากแต่ในใจเรามันหัวใจจะหลุดออกมาเลยค่ะ
ปับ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  <laughs>
หัวใจจะแบบหลุดออกมาอย่างนี้เลยค่ะพี่ปุ้มทีนี้ก็ไม่เป็นไรเราเราเต็มที่แล้วเราต้องทำให้เต็มที่ ก็เตรียมสคริปต์ซ้อมบีบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เออเขาก็บรีฟว่าคนนี้จะเป็นคนส่งคิวเป็นผู้จัดการของฟ่านถ้าเขาบอกว่าหยุดเมื่อไหร่เป็นไฟต้องหยุดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามมองเขาตลอด
อ
ทีนี้พอืเขาเดินมาโอ้โหเป็นผู้หญิงที่
ม
ฟ่านปิงปิงเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆพี่ปุ้ม คือผิวของเขาอะค่ะเรามองเนื้อกระดาษอะคือเหมือนกันเลยอะ
ว้าวละเอียดมาก
ละเอียดมาก quality เอ เอ บวกพี่ปุ้มมันอย่างนี้ดีกว่าถ้าเปรียบกับกระดาษ
โอ้
เราก็แบบนั่งมองความสวยอุ้ยทำไมสวยจังเลยอะในทีวีเราว่าสวยแล้วนะตัวจริงสวย
ขนาดเราเป็นผู้หญิงเรายังตะลึงแท้แลตะลึงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่เอ่อแล้วก็ทีนี้ประโยคแรกที่เป็นไปทักเขาแล้วก็เอ่อพูดภาษาจีนกับพี่ๆสื่อมวลชนด้วยอะค่ะบอกว่า你好，我是您教会泰国热小姐二零一五年，今天我是很荣幸能就采访范冰冰小姐สวัสดีค่ะวันนี้คุณไฟนะคะมีไทยเวิลด์สองพันสิบห้าค่ะวันนี้ก็รู้สึกยินดีมากๆที่ได้สัมภาษณ์คุณฟ่านปิงปิงแล้วซึ่งเขาเขาตกใจค่ะพี่ปุ้มเขาหันหน้ามองเราเลยแล้วบอกว่าเฮ้ยทำไมพูดพูดจีนได้อะหน้าอยู่ไทยมากเลยนะแล้วคุณสวยมากๆอะไรอย่างเงี้ย คือช็อตนี้แหละค่ะพี่ปุ้มมีคนแคปเอาช็อตนี้
นี่
เร็วๆนี้เองค่ะไปลงใน TikTok แล้วคนดูหลักล้านเลยนะคะก็เป็นหนึ่งในความภูมิใจเหมือนกันนะคะที่มีคนเห็นความสามารถของเราค่ะ
อ๋อวันนี้พี่ได้คุยกับซุปเปอร์ดาว TikTok เหมือนกันนะ เพราะว่าในคลิปที่เฟรนช์ฟรายเอ่อคุยกับคุณฟ่านปิงปิง แล้วเขาเซอร์ไพรส์ประหลาดใจว่าเพราะเมื่อกี้ถ้าถ้าคุณผู้ฟังฟังอยู่หรือใครอยู่ทางระบบโซเชียลมีเดียจะเห็นชัดว่าสำเนียงที่เฟรนช์ฟรายออกมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาต้องเรียกว่า excellent ใช่ไหมถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือสุดยอดมากๆ
<laughs>
แล้วถ้าใครดูก็จะเห็นมุมมุมเอ่อมุมขอบจอของเฟรนช์ฟรายจะเขียนว่า
ขอบคุณค่ะ
เอฟ เอฟ Happy Chinese Class
อ่าใช่ค่ะ
เฟรนช์ฟรายสอนภาษาจีนด้วยถูกต้องไหม
ใช่ค่ะพี่ปุ้มเป็นเป็นมิติใหม่เป็นความต้องการของเราที่เราเราอยากจะถ่ายทอดความรู้ความสามารถของเราให้คนไทยสามารถที่จะพูดภาษาจีนได้เยอะๆเอ่อหลายคนเวลาพูดถึงภาษาจีนค่ะขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ให้ฟังทุกคนเขาจะมองว่าเฮ้ยภาษาจีนเนี่ยเป็นเรื่องยากนะยิ่งเราเป็นคนไทยเรียนภาษาจีนเป็นอะไรที่แทบจะเป็นไปไม่ได้หรือว่าอาจจะต้องใช้ความพยายามใช้เวลาในการเรียนเยอะเลยแต่จริงๆงั้นไฟอยากจะบอกแบบนี้นะคะว่าเรามีข้อได้เปรียบค่ะที่เราเป็นคนไทยเพราะว่าทั้งวรรณยุกต์ใช่ไหมคะวรรณยุกต์พยัญชนะทุกอย่างใกล้เคียงกันโดยเฉพาะวรรณยุกต์นี่มีเหมือนกันทุกตัวค่ะพี่ปุ้มแต่แค่
เอ้าเหรอ
ใช่แต่แค่แต่แค่สลับที่กันเล็กน้อยยกตัวอย่างเช่นภาษาไทยใช่ไหมคะ R R นะคะ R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  ใช่ไหมคะภาษาจีนก็ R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  เห็นไหมคะมีทุกเสียงนะคะแต่แค่สลับ
โอ้ ค่ะ
สลับ พินยินพยัญชนะต่างๆก็เสียงใกล้เคียงกันโปโฟโมโฟใช่ไหมคะใกล้เคียงกันมากๆค่ะพี่ปุ้มทีนี้น่ะนี่คือข้อได้เปรียบของเราเราจะต่างกับต่างชาติในฝั่งยุโรปค่ะที่เขาเรียนซึ่งเขาไม่มีโทนในการพูดเขาก็จะยากหน่อยแต่เรามีข้อได้เปรียบแต่ครั้งแรกเนี่ยอาจจะต้องพุชนิดนึงแต่มีวิธีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม
เฟรนช์ฟรายสอนนักเรียนที่เข้ามาเรียนออนไลน์กับเฟรนช์ฟรายเราต้องการที่จะให้เขามีพื้นฐานแน่นๆในการที่จะไปเริ่มต้นเรียนภาษาจีนซึ่งไม่ใช่แค่ภาษาจีนเท่านั้นนะคะที่เขาสามารถเข้ามาเรียนแล้วก็สื่อสารได้เขายังสามารถที่จะนำความรู้เรื่องธุรกิจมารยาททางธุรกิจจีนนะคะที่เฟรนช์ฟรายสอนเนี่ยเอาไปต่อยอดในธุรกิจได้ซึ่งคอร์สนี้เราได้รับเสียงตอบรับจากผู้บริหารจากหลากหลายองค์กรนะคะที่เข้ามาเรียนเพราะว่าบางทีการที่เราไปเจรจาธุรกิจกับคนจีนเขาจะมี dimension เขาจะมีวัฒนธรรมมีวิธีคิด ที่เป็นของเขาอะค่ะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่เราจำเป็นจะต้องรู้
อืม
อย่างเช่นไปทักทายเขาเราจะต้องยื่นนามบัตรอย่างไร เราจะต้องมี manner แบบไหนให้เขารู้สึกประทับใจเราตั้งแต่ครั้งแรก
อื ม
เนี่ยค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะพี่ปุ้มเป็นฝ้ายเลยจัดคอร์สนี้ขึ้นมารวมทั้งบางคนที่มองว่าอุ้ย ภาษาจีน ภาษาจีนเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่เข้าถึงยากจังเลย แล้วเป็นไปได้ไหม ถ้าเราใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมง สามารถที่จะพูดภาษาจีนได้ เป็นไปได้ค่ะ เป็นฝ้ายจัดคอร์สหนึ่งขึ้นมา คือพูดภาษาจีนเข้าใจง่ายสื่อสารพื้นฐานได้ภายใน สิบสอง ชั่วโมงก็ทำมาแล้วค่ะพี่ปุ้ม มีเด็กๆนักเรียนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ต้องใช้ภาษาจีนหรือว่าบางคนที่เขาอยากจะพัฒนา skill ภาษาใหม่ๆก็เข้ามาเรียนด้วย แล้วก็ จริงๆแล้วล่าสุดเร็วๆนี้นะคะ มีพิธีกรชื่อดังท่านหนึ่งเลย ถ้าพูดชื่อทุกคนรู้จัก ทำรายการทอล์กโชว์ค่ะ แต่อาจจะขออนุญาตยังไม่เปิดเผยชื่อ เอ่อมาติดต่อเราไปเจอกันงานหนึ่ง ทีนี้เขาก็มาติดต่อว่าอยากจะให้เฟรนช์ฟรายทำคอร์สหนึ่งขึ้นมา เพื่อเขาที่จะเอาไปใช้งานกับแฟนคลับชาวจีน เฟรนช์ฟรายก็เลยจัดคอร์สหนึ่งขึ้นมาก็คือเป็นภาษาจีนและการบันเทิงค่ะพี่ปุ้ม น่าสนใจมากๆอันนี้ <laughs> ค่ะ
ทีนี้ถามต่อเลย เราคุยกันเนี่ยหลากหลายมากเลย บางคนเริ่มรู้จักผู้หญิงคนนี้มากขึ้น นอกจากการการเห็นน้องอ่านข่าว ตอนนี้อ่านข่าวอยู่ที่ไหนนะคะ บอกพวกเราอีกทีเผื่อใครอยากติดตาม
ตอนนี้อ่านอ๋อขอบคุณค่ะ ตอนนี้อ่านข่าวอยู่ที่ Mono ยี่สิบเก้า หรือว่า Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะเป็นข่าวเช้า เช้าเช้ามารับฟังข่าวดีๆกันได้นะคะ
โอ้ชนกับฟ้าใสบายสิริวัลเลยนะ
<laughs> จริงเหรอ ดูย้อนหลังได้ <laughs> หรือว่าจะสลับกันดูก็ได้ค่ะ
<laughs> อ่ะเราแบ่งๆกันดูค่ะ
หรือว่าจะสลับกันดูก็ได้
อ่า นะ ก็เปิดทั้งวิทยุเปิดทั้งทีวีได้เขาไม่ตีกันเนอะอ่ะต่อค่ะน้อง
ค่ะ ไม่ตีกัน ค่ะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ช่วงเย็นๆค่ะ เป็นข่าวสบายๆ นั่งคู่กับคู่หูพิธีกรนะคะ คุณแบงค์ภพเอก ก็จะเป็นข่าวเรื่องเด่นประเด็นดังค่ะ สี่สิบ นาทีค่ะพี่ปุ้ม ช่วงเวลาประมาณ ห้าโมงสิบสองนาทีเป็นต้นไปค่ะ ก่อนจะ หกโมงค่ะ
อือฮะวันนี้พอพอเราไล่เรียงเวลามาถึงตรงนี้เวลาก็ไล่เข้ามาเรื่อยๆเหมือนกัน วันนี้ที่เราคุยกันเราเริ่มต้นให้คุณผู้ฟังได้รู้จักน้องมากขึ้นว่าจากเวทีนางงามน้องได้ทำหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ตัวเองรัก สิ่งที่เป็นความรักภาษาจีน กลายเป็นจุดเด่นเป็น differentiate ถ้าเป็นคนที่ทำ
ค่ะ
เอ่อ marketing เนาะเป็นจุดที่ไม่เหมือนใคร มีทั้งมงกุฎมีทั้งความรู้เรื่องภาษาจีน น้องก็ไม่หยุดแค่นั้นมา develop มาพัฒนาต่อด้วยการสร้างหลักสูตรสอนภาษาจีน แล้วสอนวิธีการเชื่อมสัมพันธไมตรี หลาย ๆ อย่างที่เป็นกิมมิคเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่เป็นความสำคัญในการสร้างความประทับใจ
ใช่ค่ะ
คอร์สที่ว่าอีกครั้งชื่ออะไรคะ
คอร์สชื่อว่าเอ่อสามารถที่จะติดตามผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะคะ ทาง Facebook ค่ะ เอฟ เอฟ นะคะ Chinese Hat เอ่อ Chinese Online Class ค่ะ เอฟ เอฟ คือตัว F ตัว F สองตัวค่ะ แล้วก็ Chinese Online Class หรือว่าจะติดตาม Instagram ก็ได้นะคะ Lifestyle ก็คือ French Fine F R E N C H แล้วก็ F I N E dot A ค่ะ พี่ปุ้ม ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ
อืม แพงไหมเนี่ย
เออไม่แพงค่ะ ไม่แพงค่ะ ราคาแตะถึงค่ะ แล้วก็ที่สำคัญสามารถที่จะใช้ภาษาจีนหลังจากที่เรียนได้เลยค่ะพี่ปุ้ม
โอ้เพราะฉะนั้นต้องบอกว่ามาถึงวันนี้เนาะหลายๆเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคนเราเนี่ยบางครั้งไม่คาดคิดแต่พอไปทำกลับกลายเป็นโอกาสที่ต่อยอดต่อยอดต่อยอดให้คุณเดินทางมาถึงวันนี้ได้ถ้าจะพูดถึงว่าตอนเข้าไปประกวดเป้าหมายอย่างหนึ่งแต่พอประกวดแล้วได้เป้าหมายอย่างหนึ่งความคิดตอนนี้คิดว่าเราโชคดีและเราได้สิ่งที่มาจนถึงวันนี้ได้เนี่ยเพราะโอกาสเข้าไปทำอะไรบ้าง
อืมเฟรนช์ฟรายมองว่าความโชคดีมันมีอยู่จริงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ว่าเราจะปรับเปลี่ยนวิกฤตณตอนนั้นที่เรามองว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ทำยังไงให้ให้ชีวิตของเราดีขึ้นแล้วก็ได้ใช้ศักยภาพของเราที่แท้จริงอะค่ะถ้าเกิดบอกว่าอุ๊ยมองแล้วเฮ้ยคนนี้โชคดีจังได้ไปสัมภาษณ์ฟังจริงคนนี้โชคดีจังอยู่ดีๆไปประกวดนางงามเพราะเพื่อนชวนแต่ว่าในความเป็นจริงเบื้องหลังค่ะพี่ปุ้มทุกอย่างจะต้องมีการฝึกฝนต้องมีการเตรียมความพร้อมต้องมีการเตรียมข้อมูลอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะนิยามคำว่าเรื่องนี้โชคดีอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งหมดนั้นคือความพยายามความมุ่งมั่นนะบักบั่นความไม่ย่อท้อของของตัวเรามากกว่าค่ะรวมทั้งกัลยาณมิตรที่ดีที่ทุกๆครั้งไม่ว่าเราจะย่างก้าวไปในสถานการณ์แบบไหนจะ challenge ตัวเองใหม่ๆแบบไหนก็มักจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือให้เข้ามาแนะนำเหมือนอย่างที่พี่ปุ้มเห็นว่าเฟรนช์ฟรายทำผู้ประกาศข่าวพี่ปุ้มก็ติดตามใช่ไหมคะก็จะมีคำแนะนำจากรุ่นพี่ผู้ประกาศข่าวเข้ามาให้เสมอๆซึ่งแบบนี้ก็ต้องขอบพระคุณเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสดีๆแบบนี้ช่วงเวลาดีๆแบบนี้คนดีๆแบบนี้นะคะรวมทั้งประสบการณ์ดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตเราอะค่ะจะเริ่มต้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่ตัดสินใจทำอะไรสักอย่างค่ะพี่ปุ้มเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากกำลังใจไปถึงทุกๆท่านนะคะณสถานการณ์วันนี้อาจจะยากลำบากเราไม่รู้เลยอะว่าโควิด สิบเก้า รอบนี้จะจบเมื่อไหร่เราจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ทุกคนอยากทราบคำตอบนี้แต่สิ่งที่เราสามารถตอบได้เร็วที่สุดกว่าคำถามที่ว่าโควิด สิบเก้า รอบนี้เนี่ยจะหมดไปเมื่อไหร่นั่นก็คือแล้วเราจะทำอะไรเราจะทำเมื่อไหร่เราจะลงมือทำหรืออย่างเนี่ยค่ะพี่ปุ้มเราสามารถตอบได้นะคะ
เออเราจะต้องลงมือทำเนาะสิ่งที่ทำก็จะต่อยอดต่อยอดได้อีกด้วยเหมือนเฟรนช์ฟรายต่อยอดจากความฝันที่เรียนภาษาจีนไปประเทศจีน
ค่ะ
แล้วก็มาทำรายการโต๊ะจีนนั่นชื่อตรงๆเลยจากโต๊ะจีน
ใช่ โต๊ะจีน around the world ค่ะ
ทำนิดนึงมันบิดมาเป็นผู้ประกาศข่าวได้ยังไงอ่ะเออ
เฟรนช์ฟรายได้รับโอกาสที่ดีนะคะจากผู้ใหญ่ทาง Mono ยี่สิบเก้า ค่ะที่ที่ให้โอกาสในการเป็นผู้ประกาศข่าวเรียกไปแคสซึ่งถ้าเกิดถามว่าเฮ้ยเราอยู่ดีๆเขาเรียกไปเลยเหรอย้อนกลับไปก่อนประกวดนางงามเฟรนช์ฟรายก็อยู่ทำงานอยู่ที่โมโนมาก่อนก็เลยก็เลยเอ่ออาจจะมีโอกาสนี้ที่ผู้ใหญ่เขาเห็นนะคะแล้วเราเคยพูดกับเขาไว้ว่าอยากจะเป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ยแหละค่ะ
อืม
เราก็เลยโอกาสมาละก็เลยตั้งใจทำให้เต็มที่แต่ว่าขอย้อนกลับมาสักนิดนึงค่ะพี่ปุ้มที่พี่ปุ้มบอกว่าเอ่อทุกอย่างเนี่ยความฝันของเฟรนช์ฟรายความสามารถเนี่ยมันมาบวกกันเฟรนช์ฟรายอยากจะมองว่าเป็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะมันคือ connecting the dot
ไม่เป็นไรต้องแตะ เบรกก่อนละให้ฟังค้างๆแค่นี้ไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราคุยกันต่อกับเฟรนช์ฟรายวันพรุ่งนี้
จริงเหรอ โอเคค่ะ
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่รู้สึกว่าคุณผู้หญิงคนนี้มีอะไรมากกว่าที่คิดแล้วน่าสนใจและว้าวได้ตลอดเวลาที่ฟัง พี่ปุ้มสิริวัลขออนุญาตแตะเบรกเฟรนช์ฟรายไว้แป๊บหนึ่ง
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ลาคุณผู้ฟังวันนี้ก่อน ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เราจะมาต่อกันในอีกช่วงหนึ่ง แล้วจะมีคนมาคุยกับเราเพิ่มอีกหนึ่งท่าน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ทุกท่านที่ฟังและชมรายการฟ้าใสบายสิริวัลวันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนนะเฟรนช์ฟรายเนี่ยเราลาไปพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาทักทายกันใหม่
ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะคุณผู้ชม
รู้ลึกรู้จริงเชื่อถือได้เข้าใจง่ายกับฟ้าใสบายสิริวัลโดยปุ้มสิริวัลนพรัตน์และกูรูระดับประเทศทุกด้าน